หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมที่หลายคนชอบพูดว่าเป็นพระแก่ทองเป็นพระเปียกทองคำซึ่งวันนี้สิ่งที่ผมอยากบอกอยากชวนพิจารณาคือผลการสแกนเนื้อโลหะที่เราจะพบทองแดง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ดีบุก หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ การที่เราทราบผลสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะแบบนี้ทำให้เรามั่นใจว่า หลวงพ่อเงินองค์นี้ไม่ได้เป็นพระที่มีทองคำผสม ส่วนวาระการจัดสร้างสำหรับผมเองยังไม่มีข้อมูลเพียงแต่มั่นใจเหลือเกินว่าพระที่เราได้เห็นลักษณะแบบนี้อย่างน้อยต้องมีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไป เพราะฉะนั้น การที่เรามีข้อมูลจะทำให้เราเข้าใจว่า พระเปียกทองคำพระแก่ทองคำมันควรจะมีอะไรเมื่อเราตรวจสอบเพราะฉะนั้นเรื่องของการพิสูจน์ในวันนี้ทำให้เราทราบถึงองค์ประกอบของโลหะที่ใช้ในการสร้างพระอย่างน้อยสำหรับคลิปนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากเน้นย้ำกับนักสะสมการที่เราจะพูดว่าเป็นพระแก่ทองคำเป็นพระเปียกทองคำเราควรจะมีเรื่องของ ข้อมูลผลการสแกนเนื้อโลหะที่จะทำให้นักสะสมท่านอื่นๆได้รู้ได้ทราบได้มีข้อมูลที่แท้จริง เพราะฉะนั้นฝากข้อมูลไว้ครับ ส่วนเรื่องของ ผิวพระที่ผ่านกล้องกำลังขยายสูงเนี่ยครับเราจะเห็นลักษณะของ สาแดงๆสนิมทองแดงที่ผิวพระเริ่มมีให้เห็นเบื้องต้นถือว่าเป็นผิวพระที่สวยงามสำหรับผมเองมองว่าถ้าเราเห็นแบบนี้ส่วนตัวผมมองว่าสะสมได้บูชาได้อาราธนานึกถึงบารมีของหลวงพ่อเงินเราก็สามารถบูชาเราก็สามารถอาราธนาขึ้นคอได้ แต่ถ้าสำหรับท่านใดที่มุ่งเน้นเรื่องของมูลค่ามุ่งเน้นเรื่องของราคาตรงนั้นก็อยู่ที่มุมมองอยู่ที่วิธีคิดของแต่ละท่านผมนำเสนอเรื่องของเปอร์เซ็นต์โลหะให้ท่านได้มีข้อมูล ผมนำเสนอ องค์ประกอบความเก่าธรรมชาติของผิวพระเมื่อเราขยายด้วยกล้องกำลังขยายสูงที่ให้มุมมองที่แตกต่างเพราะฉะนั้นวันนี้อยากฝากมุมมองอยากฝากภาพเอาไว้เปรียบเทียบกับนักสะสมที่มีพระหลวงพ่อเงิน สำหรับก่อนหน้านี้เคย นำ พระที่เราเห็นสนิมทองแดงชัดเจนเห็นการผุกร่อนชัดเจนซึ่งท่านเองก็สามารถย้อนไปดูสามารถเอาไว้เปรียบเทียบเพราะฉะนั้นในยุค ห้าจี แบบนี้การที่เรามีภาพมีคลิปที่ชัดเจนสามารถดูสามารถเปรียบเทียบได้ อยากฝากกับนักสะสมว่า การที่ท่านเน้นตำหนิจุดตายเพียงอย่างเดียวมันอาจจะไม่เพียงพอในยุคนี้เพราะฉะนั้นอยากให้ท่านมีข้อมูลหลายๆด้านเอาไว้ดูเอาไว้เปรียบเทียบเอาไว้พูดคุยกันสำหรับคนรักคนชอบคนศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อเงินฝากข้อมูลฝากมุมมองฝากแง่คิดไว้ครับ